สวัสดีครับเอ่ออยู่กับ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร นะฮะ หรือ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร อีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Canon PowerShot นะครับ Canon PowerShot นะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ โฟกัสไหมเอ่ย เราอยู่กับ Canon PowerShot นะครับ A สองพันสี่ร้อย นะฮะ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพ เต็มๆเลยนะฮะ ช้าๆนะฮะ ช้าๆนะฮะ ไม่ ไม่พลิกไปพลิกมา นะครับ จอไม่แตกนะครับ <coughs> ส่วนที่บอกว่า ว่าเสื่อมนิดๆนะครับ สังเกตดูนะฮะ เห็นไหมฮะ มองเห็นปะ อ่ะ ใกล้ๆก็ได้ฮะ เห็นไหมฮะ โฟกัสไหมเอ่ย ครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมนะฮะ ฟืด เดี๋ยวเราโฟกัสนิดนึงนะครับ สังเกตนะฮะ จะมี จะมีเป็นฝ้านิดนึงนะครับ นะครับ คือจะบอกว่าไม่เสื่อม คือ คือมันเป็นฝ้านิดนึงอะครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ภาพชัดเจนอยู่เหมือนเดิมนะฮะ นะครับ เลนส์ใสนะครับ เมื่อกี้ส่องดูแล้วฮะ ใช้ แว่นส่องพระดู นะครับ ก็คือ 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 ก็คือส่อง ส่องดูข้างในเลยนะฮะ ดูในเลนส์เลยนะครับ ไม่มีอะไร ก็ ก็สภาพสวยนะฮะ ก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตาม ตามการใช้งานครับ กล้อง สิบห้า ปีที่แล้วนะฮะ จุกตรงนี้ก็ ก็จะหลุดหายไปนิดนึง หลุดหายไปหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็ไม่มีผลใดๆนะฮะ ภาพสวยครับ ตัวนี้ภาพสวย เนาะ ใช้ได้ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ นะครับ จะมาโครนะครับ เลื่อนซ้าย เลื่อนขวา นะครับ ได้หมดเลยนะฮะ ดูรูปก็ได้นะฮะ ฮะ เมื่อกี้ถ่าย ถ่ายไปนะครับ มูดดีนะฮะ จะถ่ายวิดีโอก็ยังได้นะฮะ นะครับ หยุดถ่ายวิดีโอ ตัวนี้ใช้ง่ายนะครับ ฟังก์ชัน นะครับ มีโหมดต่างๆให้เลือก นะครับ เยอะนะฮะ ถ่าย low light ก็ได้ ตัวนี้สวยนะครับ จริงๆก็ อยากเอาไว้ใช้เองด้วย <laughs> นะครับ มีลูกเล่นเยอะนะครับ ตัวนี้ นะครับ นะครับ เราก็จะอยู่ในโหมด P โหมด automatic นะครับ สวยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดแฟลช เดี๋ยวเปิดแฟลช เมื่อกี้แฟลชมัน auto นะครับ อันนี้เปิดแฟลชตลอดเวลานะครับ ดูนะ เห็นไหมฮะ แฟลชออกนะฮะ ปกติเลย ซูมเข้าซูมออก มีซูมดิจิตอลด้วยนะครับ ปึ๊บ ซูมออก ปึ๊บ โอเคนะครับ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร นะครับ ยังไงดูหน้าเพจด้วยนะครับ เพจคนติดตามน้อยจังเลย ติดตามด้วยนะครับ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร นะครับ หาในบ้านฟ้าได้เลยนะ